สวัสดีครับลำดับต่อไปผมจะมาแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น โคม ครับแบบนี้นะครับ โคมเนี่ยก็คือเป็นโคมที่ หรือตะเกียงนะครับ มีหลายแบบนะครับแบบนี้แล้วก็มีแบบนี้นะครับนี่เป็นแบบของจริง นะครับ แล้วก็หรือว่าเป็นแบบนี้ นะครับ หรือว่าเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ โคมหรือตะเกียงพวกนี้เนี่ยเหมาะสำหรับพวกร้านอาหารนะครับหรือว่าประดับสวนนะครับโคมเนี่ยทุกอันเนี่ย ความสูงก็ประมาณ20 21 22ประมาณ22เซนนะครับส่วนความกว้างของแต่ละอันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 9-10 เซนไม่ใหญ่นะครับลองเปรียบเทียบดูนะครับนี่เป็นฝ่ามือผมนะฮะ และนี่ก็เป็น ตะเกียง นะครับทีนี้เรามาดูการใช้งานนะครับตะเกียงทุกอันเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ใช้กับเทียนพวกนี้ได้นะครับผมก็จะมีแถมให้ ไม่ว่าจะเป็นเทียนสูงนะครับใช้ได้หลายชั่วโมงหรือว่าเทียนเตี้ยนะครับเทียนเตี้ยเนี่ยน่าจะใช้ได้ประมาณสักชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะครับโดยประมาณส่วนเทียนสูงเนี่ยจะใช้ได้ประมาณถึง 3-4 ชั่วโมงนะครับสมัยนี้ก็จะมีพวกเทียนอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผมจะทำให้ดูนะครับว่ามันใส่ได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดทุกอันเนี่ยไซส์เนี่ยมันจะเท่ากันเลยนะครับไซส์ของเทียนจะเท่ากัน นะครับก็สวยงามนะครับเวลาตั้งเดี๋ยวผมจะจุดไฟให้ดูด้วยนะครับผมจะใช้อันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ test อันนี้แล้วกันนะครับอันนี้นะครับจะเป็นสีขาวครับวิธีใช้เราก็เปิดออกมานะครับแล้วก็ใส่เทียนเข้าไปเนี่ยครับเทียนใส่เข้าไปได้เลยครับแล้วก็จุด นะครับจุดเพื่อที่จะให้กลิ่นหอมนะครับหรือจะเป็นอันใหญ่ก็ได้นะครับอันใหญ่ก็สามารถใส่ได้ทุกอันครับนี่ครับใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ หรือว่าจะเป็นอันนี้เดี๋ยวผมจะจุดให้ดูจริงๆนะครับว่ามันสวยขนาดไหน นะครับถ้าเป็นสีพวกนี้ก็น่าจะสวยดีนะครับเป็นแก้วสีอันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง นะครับใส่ได้หมด นะครับเนี่ยใส่ได้นะครับ ใส่ได้ นะครับเป็นแก้วสีก็ใส่ได้ นะครับผมจะลองจุดให้ดูอันหนึ่งนะครับ ลองให้ดูว่ามันสวยงามขนาดไหน ลองอันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เราก็อย่างหนึ่งคือเวลาจุดไว้ในบ้านเนี่ย เราต้องระวังเรื่อง ไฟไหม้ด้วยนะครับ เราจุดแบบ โรแมนติกนะครับหรือว่าเราจุดแบบ เพื่อที่จะ เพิ่มความสว่าง นะฮะ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับจุดเสร็จแล้วนะครับ นะฮะมีความร้อนแล้วนะครับ อันนี้เราต้องระวังเรื่องความร้อนแล้วก็ระวังเรื่อง ไฟนะครับจะไปใช้เป็นพวกเทียนอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้แต่ในนี้ผมจะใช้เป็นเขาเรียกว่า เทียนหอมนะครับจุดแล้วมันจะมีกลิ่นครับเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดูนะครับ สำหรับใช้ตกแต่งร้านก็ได้ นะ สวยครับเห็นไฟไหมฮะโอ้ออกมาสวยมากเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะออกมาอย่างนี้เลย นะครับ เห็นไหมฮะ เวลาจุดกินข้าวหรือว่า เวลาจุดตกแต่งร้านกาแฟร้านอาหารหรืออะไรแล้วแต่ นี่เริ่มมีความร้อนแล้วฮะนะ โอเคนะครับ ผมเปิดไฟนิดนึง นะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมดับไฟก่อนนะครับอย่าลืมดับไฟนะครับ สำคัญที่สุดเลยนะครับขอบคุณมากครับ